สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง liewpanisa นะคะ วันนี้เนี่ยหลิวก็จะมาเปิดโต๊ะเครื่องแป้งให้ทุกคนดูพร้อมกับอัปเดตเครื่องสำอางใหม่ๆ แล้วก็ Skincare skin ผมอะไรอย่างนี้ที่แบบหลิวมีทั้งหมดเลยก็คือจะบอกทุกอย่างบนโต๊ะนะคะ คือหลิวมีทุกอย่างก็คือวางไว้บนโต๊ะ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเปิดทุกอย่างเลยค่ะ มีคนถามมาเยอะมากๆ เมื่อก่อนคือมันก็จะอยู่ด้านมุมด้านนู้นเนาะ เพราะว่าหลิวก็จะตั้งไว้ แต่ว่าตอนนี้คือย้ายมาตรงแบบใกล้ๆแดดแล้ว เพราะว่าอยากได้แสงแบบชัดๆเลย เมื่อก่อนนะหลิวแต่งบนตู้ที่มันจะมี4ชั้น แล้วก็ด้านบนมันจะมี on top มันจะมีแบบว่างๆใช่ปะแต่ตอนนี้คือย้ายลงมาเป็นโต๊ะของอีเกียแล้ว เพราะว่าที่ไม่พอนะคะ ที่เต็ม ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกคนดู เมื่อก่อนคือรกแบบนี้เลย นี่นะคะ คือรกมาก แล้วก็ของแบบอีลุงตุงนางมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบดีขึ้นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้คือบริเวณโต๊ะเครื่องแป้งของเรานะคะ คือบอกเลยว่าปกติก็คือใช้แบบนี้เลยทุกวันนะคะ อันนี้ไม่ได้ผ่านการตัดอะไรเลยแบบสดมากๆ นี่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้โดยรวมนี้แล้วก็จะมีกระจกตรงนี้นะคะ นี่ โอเคเรามาเริ่มกันที่โซนนี้ก่อนนะคะ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นครีมทาผิว แล้วก็ครีมบำรุงผมบำรุงอะไรอย่างเงี้ย เริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยคือครีมทาผิวนะคะของ CeraVe ซึ่งเคยรีวิวไปแล้ว แล้วคือดีมากๆอันนี้นะคะ แนะนำเลย ใครผิวแห้งมากๆนะคะ คือดีมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นกลูต้าไฮยาของวัสลีนนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้คือทาตอนกลางคืน แล้วก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส อันนี้เป็นกันแดดน้ำหอมนะคะ ของ Biore กลิ่น Kissing Berry อันนี้ก็ดีมากๆกันน้ำด้วย อันนี้หลิวใช้ไปเล่นสงกรานต์นะคะ คือซื้อซ้ำเพราะว่าดีมากจริงๆ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้ำเกลือเอาไว้ล้างแผล คือตอนนั้นไปเจาะหูแล้วก็เลยแบบตั้งมาที่โต๊ะเลย อันนี้เป็นครีมเบอร์3ที่เขาพูดถึงกันนะคะ เป็นวัสลีนโปรเดอร์มา ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วหลิวไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเหนียวมาก ทานอนแล้วอึดอัดอะทุกคน อันนี้ก็เป็นน้ำหอมกุชชี่นะคะ ซึ่งแบบกลิ่นก็จะโตๆหน่อย อันนี้เป็นอาหารผิวกอรี่ที่เคยรีวิวไปเยอะมากแล้วนะคะ คือแบบ สองตัวนี้คือหลิวกินทุกวันเช้าเย็นเลย เป็นอาหารผิวที่ขาดไม่ได้นะคะ ตุนมาเยอะมากๆ ใครที่แบบดูคลิปหลิวบ่อยๆ ก็จะทราบว่าหลิวก็คือทานกอรี่เยอะมากจริงๆ cap holder ของกอรี่เลยทุกคน ดูดีน่ารักมากนะคะ เปิดมาก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้พกพาสะดวกง่ายมาก เอาไว้ไปเที่ยวนะคะ ดีมาก เนี่ยคือหลิวกินเยอะมากๆนะคะ อันนี้คือซองทั้งหมดที่แบบหลิวกินมาแล้วนะ คือเรื่องผิวใสผิว glow ผิวฉ่ำคือต้องยกให้กอรี่จริงๆนะคะ ทั้งเซรั่มทั้งอาหารผิวนี่คือช่วยดีมาก ตัวห่อสีชมพูนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลาเพียว 100% เลย บอกเลยว่าน้องคนนี้กินแล้วเห็นผลแบบจริงจังมาก ช่วยเรื่องผิวใส ผิว glow ผิวฉ่ำนะคะ นี่คือหลิวจะกินคู่กันนะคะซองสีส้มเนี่ยเป็นมะเขือเทศอัดเม็ด อันนี้คือ1แคปซูลเท่ากับมะเขือเทศ 34 ผลเลย คือบอกเลยว่าดีมากช่วยเรื่องสิวรอยสิวได้ดีมากๆนะคะ มีช่วงหนึ่งที่หลิวสิวขึ้นโดยแบบไม่รู้สาเหตุ แต่ว่าน้องคนนี้ก็คือมาช่วยไว้แล้วคือดีมาก ผิววันนี้คือแบบแตกต่างขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็หลิวกินแบบนี้นะคะ เป็นสูตร boost ผิวเลยก็คือวันละ 8 แคปซูลนะคะ เช้าเนี่ยจะเป็น ชมพู2แล้วก็ส้ม2กลายเป็น4นะคะ กินอย่างนี้เช้าเย็นเลย เดี๋ยววันนี้หลิวก็จะกินให้ดูเพราะว่ายังไม่ได้ทานเลย ขวด cap holder นะ คือมันน่ารักมาก เปิดมาก็คือแบบมีช่องใส่แคปซูลอย่างนี้ คือดีมากเหมาะสำหรับคนที่แบบ พกพาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ชมพู2เม็ด แล้วก็ส้ม2เม็ดนะคะ ปกติหลิวก็จะตามแบบทิติธานี Channel อยู่แล้ว เพราะว่าชอบดูพี่แบงค์กับพี่พิมถามากๆนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นว่าพี่พิมถาก็ทานเหมือนกัน ก็เลยแบบของเขาดีจริงๆ แบบใครๆก็ทานนะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบที่ใส่กิ๊บหรือว่ากระจกคือหลิวจะเอาไว้ใส่แบบเครื่องสำอางที่พกไปด้านนอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ แบบไม่ได้ไปไหนก็เลยวางไว้ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะสองอันนี้ก็คือโรลม้วนผมม้วนหน้าม้าอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้คือสกปรกมากคือควรเอาไปล้างอย่างมากนะคะ คือไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่ก็เป็นของ Vikka Skincare นะคะ เป็นไฮยา ซึ่งอันนี้คือหลิวชอบมากๆ ดีมาก เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวแยกให้นะคะ นี่ก็เป็นโทนเนอร์พี่จุนที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว คือใช้ขวดที่ 4 ได้แล้วอะใช้มาตั้งแต่ม.1 ม.2 อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตบเห็ดหมอกุ้ง ซึ่งใกล้หมดมากๆ ดูดิ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Atopalm นะคะอันนี้เป็น moisturizing ซึ่งอ่อนโยนต่อผิวมากๆ เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นที่บำรุงผมค่ะ L'Oreal แบบ Extra Rich นะคะสำหรับผมแห้งเสียโดยเฉพาะแบบแห้งมากๆอะไรอย่างนี้ Physiogel เป็น Moisturizer เหมือนกันเลย คือหลิวมีมอยเยอะมาก อันนี้ก็เป็นที่บำรุงผมนะคะของ Lolane ซึ่งอันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน นี่เนี่ยคือ Mentholatum นะคะ นี่นะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นมันเอาไว้แก้อาการหวัด แต่ว่าหลิวชอบเอามาทาสิวที่ไม่มีหัว แล้วมันจะยุบเร็วมากนะคะ อันนี้คือแนะนำเลย อันนี้นะคะคือเซรั่มของ Beauty of Joseon คือนี่คือดีมากๆนะคะ คือช่วยเรื่องผิว glow แบบสุดๆ แต่ข้อเสียอย่างเดียวของมันคือ น้องแพงมากนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่ มันจะหมดแล้วแล้วเล็กมากเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีเต่าเหยียบโลกนะคะ มีแป้งเด็ก แคร์ที่ใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ล้างเมคอัพของ Garnier นะคะ อันนี้คือดีมากทุกคนแบบไม่แห้งไม่เสียดสีผิวเลย แล้วก็มีอันเล็กแต่หมดแล้วก็คือตั้งใจจะเอาไว้เติมเพราะว่าจะเอาไปค่ายนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Go Hair นะคะ รีวิวไปหลายรอบมากๆ คือเอาไว้ใส่หัวซึ่งแบบดีมาก อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรที่ล็อกลอนผมนะคะ หรือใช้สีเงิน ของมันเป็นสูตรเนี้ย อ่านไม่ออกเหมือนกันไม่แน่ใจ แต่ว่าสูตรนี้คือล็อกลอนดีมากนะคะ มากันที่ตรงนี้ คือตรงนี้ไม่รู้จะรีวิวให้ดูยังไงดีอะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามดูให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารื้อในกล่องกันนะคะ อย่างแรกที่เห็นตอนนี้คือ แผ่นแปะปวดหลังนะคะ เป็นแผ่นแปะตาเสือ มือมันไปนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เป็น BK ลดสิวอันนี้เป็นมาร์คโครน ซึ่งดีมากนะคะอันนี้คือหลอดที่ 3 แล้ว ดีมาก ก็มีอันนี้นะคะ เป็นที่ใส่ผมเหมือนกันของ L'Oreal แต่อันนี้เป็นสูตรปกตินะคะ ก็คือแบบตอนนี้คือผมแห้งเสียมาก ก็เลยไปถอยเป็นสูตรที่มันเป็นแบบ extra rich มานะคะ แทนใช้หมดแล้ว นี่หมดเกลี้ยง แล้วทำไมถึงเก็บไว้ก็ไม่ทราบ ก็อันนี้เป็น เรียกว่าอะไร ของกอรี่นะคะ เหมือนกัน คอลลาเจน body serum เป็นครีม ไม่เรียกว่าครีม เรียกว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย คือดีมากทุกคน สิ่งนี้ดีสุดๆ โอเค ต่อมานะคะ ในนี้ขอหาก่อนนะมันจะเป็นกันแดด Canmake นี่ไง เป็นกันแดด Canmake นะคะ อันนี้ส่วนตัวหลิวใช้แล้วแบบ เคยชอบช่วงนึง แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบแล้วอะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อันนี้เป็น cleansing water นะคะของซาสิก็คือช่วงหนึ่งชอบใช้มากๆ เพราะว่าแบบเป็นสิวนะคะ ก็ต่อมาเป็นเหมือนจะเป็นครีมล้างหน้านี่ไง เป็นของการนิเย่เหมือนกันอันนี้ ซื้อตอนไปเชียงใหม่เพราะว่าลืมเอาไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโลแลนค่ะ อันนี้เป็น Hair Vitamin Booster นะคะ แล้วก็มีกลูต้าไฮยาในสำหรับตอนเช้า แล้วก็มีกลูต้าไฮยาสำหรับกลางคืนด้วย แต่ว่าหมดแล้วนะคะ คือตั้งอย่างเงี้ยทิ้งไว้เพราะอยากให้มันแบบหมดเกลี้ยงๆนะคะ มีน้ำหอมของ Bath and Body นี่นะคะ นานมากแล้วอันนี้ อันนี้คือใครต้องการ finish ผิวที่ฉ่ำ glow บอกเลยว่าน้องคนนี้ตอบโจทย์มากนะคะ แล้วดีมาก แต่ช่วงนี้หลิวผิวมันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น Sulwhasoo First Care ค่ะ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกันหรือว่าไปถอยสูตรใหม่มาแล้วหลังจากที่สูตรเก่าหมดนะคะ ก็เลยได้เป็นน้องคนนี้แทน คืออันนี้คือดีมาก แต่คือข้อเสียคือแพงไปนิดนึงเหมือนกัน มีอันนี้นะคะ Jo Malone ซึ่งก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน ใช้ตั้งแต่ม.4 นะคะ นานมาก เป็นกันแดดของ Oriental Princess อันนี้น่าจะเห็นบ่อยที่สุดแล้วเพราะว่าใช้บ่อยมากๆ ตัวนี้คือชอบมากเลยนะคะ ต่อมานี้เป็นกันแดดของ Neatly ค่ะ อันนี้ก็คือชอบมากๆเหมือนกัน อันนี้ก็คุมมันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายบางเบาไม่วอกไม่ลอยค่ะ ก็จะเป็น base ของ Bobbi Brown นะคะ อันนี้ดีมากที่สุดของ base ตั้งแต่ลองใช้มาคือชอบ base อันนี้ที่สุดเลย ดีมาก แต่กลิ่นก็คือจะโสมๆหน่อย ใครไม่ชอบโสมก็น่าจะไม่ชอบนะคะ ต่อมานะคะเป็นลูกรักของเราที่ไม่รีวิวไม่ได้เลยก็คือกอรี่นั่นเองเป็นเซรั่มนะคะ อันนี้หลิวใช้เช้าเย็นทุกวันเลย บอกเลยว่าถ้าพูดถึงสกินแคร์เบอร์หนึ่งที่ตุนตลอดเวลาแล้วขาดไม่ได้เนี่ย ก็คือกอรี่นะคะ บอกเลยว่าขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าดีมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกะนี้นะคะ ทุกคนดูเห็นไหมว่าแบบมันเยอะจริงๆ นี่นะคะที่เราใช้มาทั้งหมดแล้วก็คือข้างในนี้รกมากอะทุกคนดูดิลิปเลอะด้วยสกปรกมาก หรือว่าตัวเนี้ยคืออิ่มฟูมากทำให้ผิวแบบอิ่มฟูสุดๆนะคะเดี๋ยวหยดลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยทุกคนคือจะบอกว่ามันบางเบาแล้วซึมง่ายมากๆนะคะ แล้วแบบให้ผิวที่ดีมาก ทาลงไปแบบเดียวก็คือแบบซึมนะคะ แล้วกลิ่นหอมมากๆ ใครที่แบบชอบสกินแคร์ที่กลิ่นหอมนะคือแนะนำเลย สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยก่อนนอนนะหลิวจะโบกทิ้งไว้หนามากๆ เพราะว่าแบบจะช่วยให้เป็นเหมือนมาสก์นะคะ ตื่นมาก็คือผิวอิ่มฟูผิวนุ่มมากๆกับตัวสำหรับคนที่แบบไม่อยากลงสกินแคร์เยอะขี้เกียจมาร์กหน้าก่อนนอน ก็คือใช้น้องคนนี้มาร์กได้เลยนะคะ ดีมากบอกเลยว่าตัวนี้ตื่นมาคือหน้าอิ่มฟูหน้าใสมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูคือแบบผิวดีขึ้นมากจริงๆแล้วเนี่ยหลิวเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยมากๆนะคะ ยิ่งแบบไปมหาลัยก็คือแต่งหน้าบ่อยขึ้น แล้วก็แต่งหน้าเยอะขึ้นหลายขั้นตอนขึ้น บางทีผิวเราเนี่ยก็จะแบบอ่อนแอลงสุขภาพผิวไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ พอได้น้องคนนี้โบกนะคะ ก็เหมือนแบบได้ช่วยให้ผิวเราเนี่ยได้ฟื้นฟูแล้วก็ผิวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะยิ่งแบบผิวที่ออกแดดนะทุกคนแบบฉ่ำเล่นแสงได้ดีมากๆนะคะ ตอนนี้คือหลิวป้ายยากอรี่ให้เพื่อนในเอกไปแบบหลายคนมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใครที่แบบผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะลองตรงแบบใต้ท้องแขนก่อนก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนที่แบบอ่อนที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะแพ้มันก็จะขึ้นเลย แต่ว่าส่วนตัวหลิวใช้อ่ะก็คือหลิวไม่แพ้นะคะอยากให้ทุกคนลองที่ใต้ท้องแขนอยู่ดี เพราะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันหน้าแต่ละคนก็แบบสภาพผิวไม่เหมือนกันนะคะนี่ได้รับการรับรองจากแพทย์ผิวหนังมาเรียบร้อยนะคะ คือปลอดภัยหายห่วงแน่นอน แล้วก็หลิวว่าตาม IG คุณเชอรี่เจ้าของแบรนด์อยู่นะคะ บอกเลยว่าผิวคุณเชอรี่คือใสมาก คือหลิวจะใช้น้องคนนี้ไปจนกว่าหน้าจะใสแบบพี่เชอรี่เลยนะคะ แนะนำว่าไปซื้อกับพี่ตัวแทนได้เพราะว่าหลิวชอบไปตุนกับพี่ตัวแทนนะคะ พี่ตัวแทนก็จะชอบทักมาว่าเออน้องหลิวให้มาตุนช่วงนี้เพราะว่าได้แถมเยอะมาก ใครจะซื้อกับตัวแทนนะคะ อย่าลืมขอดูบัตรตัวแทนก่อน เพราะว่าตอนนี้คือของปลอมระบาดมากๆ เห็นเขาแจ้งมาว่าไม่มีขายใน Shopee กับ Lazada นะคะ ว่าใครอยากดูรีวิวข้อมูลของสินค้าแต่ละตัวนะคะ ก็คือไปดูได้ที่ IG g o r y เหมือนกัน แล้วก็เขามีสครับมีอะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งหลิวก็ใช้ไปหลายคลิปมากๆ แล้วสามารถไปดูรีวิวได้ใน YouTube เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนแปรง อันนี้ก็คือแปรงแต่งหน้าที่หลิวใช้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือทำความสะอาดบ้างแหละ อันนี้คือทำแล้วนะทุกคน เห็นไหมมันจะดูสกปรกนิดนึงก็ตาม ก็คือมีแปรงหลากหลายชนิดนะคะ เนี่ยแบบให้ดูนะคะ มีแปรงลงนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกนะคะ คือตาม feel นั่นแหละ นี่ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยกระจกจิวสจวตนะคะ แล้วก็มีอายไลเนอร์แท่งที่กันคิ้วอย่างเงี้ย เนี่ยที่กันคิ้วอะไรอย่างงี้นะคะ มีมาสคาร่า มาสคาร่าใสของ Etude ไม่ค่อยได้ใช้เลยซื้อมาทำไมไม่รู้ เนี่ยจะมีพวกแบบ primer นะคะ แล้วก็คอนซีลเลอร์ primer เหมือนกัน แล้วก็คอนซีลเลอร์ลากาสนะคะ อันนี้ก็คอนซีลเลอร์ Tarte หมดแล้ว อันนี้ก็ Twenty Twenty Lip นะคะ แล้วก็อันนี้ที่ลงใต้ตา ส่วนอันนี้ก็ ลิปมันที่หมดแล้วนะคะ มีคอนซีลเลอร์ของ Maybelline คอนซีลเลอร์ของ L'Oreal นะคะ มีที่ลบอายไลเนอร์นี้คือ must have item นะทุกคนต้องมีต้องตำในตรงนี้ก็จะเป็นแบบแผ่นแปะสิวนะคะ ยี่ห้อนี้ดีมากๆเลย แล้วก็ จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นแบบสเปะสปะนะคะมาสคาร่าอย่างเงี้ย นี่คือมาสคาร่าหมดเลยของมูสของ Maybelline แล้วก็มีแบบ Dolly Eye น้องฉัดที่เขียนคิ้วน้องฉัดนะคะมาสคาร่า ODBO มาสคาร่าอะไรเงี้ย ก็มีลิปมันนู่นนี่นั่นนะคะ นี่ให้ดู แล้วก็ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่บำรุงอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยอย่างอันนี้ก็คือเป็น มาสคาร่าใสนะคะ อันนี้เซรั่มขนตาของพี่อูนอันนี้หลอดที่ 3 แล้วคือดีมาก มีอันนี้เป็นได้ของแถมมานะคะอีทูดี้อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่เนื้อบางไปนิดนึง อันนี้เป็นยาหมอที่หลิวไปกดสิวมาที่แพนคลินิกนะคะ อันนี้ก็เป็นยาหมอเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นโซวาซูแถมมาค่ะ อันนี้ยาหมอนะคะ อันนี้โซวาซูแถมมาค่ะ อันนี้เป็นลิปของOriental Princess ค่ะ แล้วก็ยาแต้มสิวหมอกุ้ง อันนี้ยาแต้มสิวหมอกุ้งนะคะ ดีมาก อันนี้เป็นแปรง blend ลิปค่ะทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Revlon นะคะ รู้สึกว่าเนื้อตึบไปนิดนึง เป็น La Roche แต่ว่าคือตอนนี้ใช้หลอดเล็กเพราะว่าต้องพกพาอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าหลอดเล็กน่าจะพกพาสะดวกกว่านี่เป็น Eucerin Pro Acne นะคะ คือหลิวเป็นคนที่มีสิวอุดตันเยอะมากๆ แล้วก็แนะนำเลยว่าใครที่แบบมีเม็ดเล็กๆ คือหลิวเป็นคนแบบไม่ได้มีบ่อยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าซื้ออันเล็กน่าจะโอเคแล้ว แล้วก็อันนี้เอาไว้แต้มสิวที่แบบกำลังจะแตกก็คือหัวมันจะออกมาแล้วดีมากนะคะ นี่หลิวซื้อมาหลอดเล็กๆก็หลอดละแบบ6979เองคือถูกมาก แล้วก็ใช้ได้นานมากเลยนะ เพราะหลิวก็แต้มแค่แบบจุดเล็กๆ บางทีบางเดือนหลิวก็จะขึ้นแค่แบบ 2-3 เม็ดอะไรอย่างนี้นะคะโซนลิปกันบ้าง เริ่มจากลิปมันก่อน อันนี้เป็นลิปมันของ Mediheal นะคะ ซึ่งมี2สีเลย ส่วนตัวชอบสีฟ้ามากกว่านะ มันจะมีความแบบสีชมพูอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ Hourglass นะคะหลิวใช้เบอร์ 1.5 มันไม่โฟกัสเลย เอาเป็นว่าใช้เบอร์ครีมนะคะ นี่ก็จะเป็นลิปนะคะ อันนี้ก็มีแบบ ไม่เยอะมาก อันนี้เป็นของ Oriental Princess นะคะ แล้วก็อันนี้ Pep Balm ค่ะ อันนี้ Romance นะคะ ออกส้มนิดนึงไม่ค่อยชอบเลย มันส้มเกินไปนะคะ อันนี้ 3CE สี Sober Fix นะคะ อันนี้ดีมากแล้วก็ติดทนสีสวยอร่อยนะคะ ส่วนอันนี้คือไม่ไหวแล้ว นี่ก็เป็นแบบเหมือนเรียกว่าอะไร อายแชโดว์นะคะ แต่ว่าเป็นวิงวิงหน่อยน่ารักดีนะ อันนี้เป็นของ Can Make นะคะ นี่เป็นลิป Dior Glow ค่ะ มี 2 อันนะคะ มี Dior Glow 15 กับ Dior Glow 31 ค่ะ ก็อันนี้เป็นลิป Dior ที่รักที่สุดเพราะว่าปลอกสวยมาก รักที่ปลอกนะคะ อันนี้เป็น Chanel Rouge Coco Boom นี่เมื่อก่อนชอบสีนี้มาก แต่ว่าโตขึ้นรู้สึกว่ามันแบบ มันโตไปนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สี112ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนลิปกลอสค่ะ อันนี้จะเป็นชามิสค่ะ อันนี้ดีมากทุกคน อันนี้แบบหลิวชอบมากๆเลยนะ ต่อมาเป็นยิปแซง 130 ตอนนี้คือหายากมากในไทย คือหลิวหาในไทยในช็อปทุกช็อปไม่มีเลย เพราะฉะนั้นก็เลยไปฝากพี่ซื้อที่อังกฤษนะคะ ดีมาก เพอริเพอร่าค่ะ อันนี้คือเน่าแล้วมั้ง น่าจะเน่าแล้วนานมาก แล้วก็หมดไปนานมากๆ แต่ไม่ยอมทิ้ง งง ตรงนี้ก็จะมี 3C อันนี้ได้มาจากตอนไปงานนะคะ แล้วก็อันนี้เบอร์ 31 ที่หลิวบอกว่าเป็นสีจีซู สวยมาก ชมพูแบบสตรอเบอรี่นะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็น Romance Glassing Melting Balm สีเบอร์ 06 ค่ะนี่เป็น blush ของ 3CE นะคะหลิวชอบมากทุกคน แล้วสีสวยมาก อันนี้คือสี Soft Fix นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น 2P นะคะ อันนี้เป็น Oh My Matte ชอบมากเหมือนกัน อันนี้ก็จะให้ feel แบบ matte matte นิดนึง ก็อันนี้เป็นลาก้านะคะ คือใช้จะหมด อันนี้คือลาก้านะคะ ใช้จะหมดของจริง สี 104 นะคะเชอรี่ แล้วก็อันนี้เป็นเซซานสี 102 Light Beige นี่นะคะ เป็นสี 102 Light Beige อันนี้คือใช้จะหมดแล้ว นี่คือใช้บ่อยมากทุกคนสวยมากๆ นี่นะคะ แล้วติดทนด้วยสวยมาก อันนี้เป็นโรแมนสีเบอร์ 10 นะคะ มันจะเป็นแบบชมพูมากๆ แต่คือแบบเป็นชมพูนีออนที่เบาบางมากๆ รู้สึกว่าบางเกินไปด้วยซ้ำเนี่ยค่ะนี้ MENTHOLATUM นะคะ หมดแล้วกำลังจะทิ้ง ตัวนี้เป็น blush on ของนา มันจะเป็น blush on สีแบบว่าอ่อนๆหน่อยแล้วก็วิงวิงนะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ Hourglass นะคะ อันนี้หลิวใช้เบอร์ 1.5 สีครีมนะคะ อันนี้เพิ่งถอยมาใหม่เลย มาจะเป็นโซนนี้เลย โซนยุ่งยากวุ่นวายนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือหลิวจะวางสำลีพัฟฟองน้ำอะไรไว้ตรงนี้ จริงๆทุกคนอาจจะสงสัยใช่ปะว่าทำไมถึงเอาแบบไอ้กล่องสำลีตรงนี้มาลอง เพราะว่ามันเตี้ยแล้วมันแบบเปิดตรงนี้ไม่ได้นะคะหลิวจะลองเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่จะมีไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ ก็จะมีพวกยาดมลิปอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าที่มันเป็นซองๆ เพราะว่าที่มันเต็มก็เลยต้องใส่แบบนี้นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีพวกแบบเนี่ยเป็นครีมซองอะไรเล็กๆที่สามารถใส่ได้นะคะ นี่ประมาณนี้เลย ลงมาข้างล่างหน่อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซน blush on โซนแป้ง cushion นะคะเมื่อกี้มันหลุดออกมาพอดีก็คือขอรีวิวเป็น Puff for You Two อันนี้คือทุกคนมันดีมาก มันนุ่มมากๆนะคะ คือชอบมากไว้ลงคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ย คือแบบ คือที่มาก cushion ที่ช่วงนี้ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะมีเป็น Clio กับ Romance นะคะ นี่ให้ดูนี่เป็นแป้งของ Dior นะคะ อันนี้ยอมรับเลยค่ะว่าซื้อเพราะแพ็กเกจนะคะ แต่เป็นสีชมพูนี่คือพีมาจากญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า ในไทยมันหมดแล้ว นี่นะคะ ก็คือพัฟก็คือนุ่มมาก แต่ถามว่าชอบเนื้อแป้งขนาดนั้นไหม ตอบเลยว่าไม่ค่ะ มันค่อนข้างจะแบบแข็งๆนิดนึงนะ ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน แต่ว่าซื้อเพราะแพ็กเกจนะ สวยมากแพ็กเกจ อยากเอามาตั้งบนโต๊ะนะคะ ที่เขียนคิ้วของเคสค่ะ ก็3สี ส่วนตัวก็จะใช้แค่สีบนของ 3CE นะคะ สีชมพู เป็นสี Your Pink นะคะ นี่สวยมากทุกคนชอบมากๆ คือใช้จนบุ๋มลงไปแล้วเห็นไหม นี่นะคะ แต่รู้สึกว่าสีมันจะอ่อนนิดนึง ต้องกดแรงๆหน่อย คือช่วงนี้ใช้ Hourglass บ่อยมากนะคะ นี่เป็นสีแบบโทนแบบชมพูส้มๆนะคะ คือชอบมาก ของ Gucci ค่ะ อันนี้ซื้อเพราะแพ็กเกจเหมือนกัน แอบรู้สึกว่าแพงเกินราคาไปหน่อย แต่ว่าติดทนดีมากๆ คุณภาพคือคุ้มราคานะคะ นี่สวยมาก ก็ใช้สี 03 ค่ะ Radiant Pink อุ้ยข้างหลังคือเป็นรอยหนักมาก คือแพ็กเกจมันน่ารักมากทุกคนดู นี่นะคะ ติดทนมากๆ ใครแบบหา blush on ติดทนคือ Gucci เท่านั้นนะคะ จะเป็น cushion matte ค่ะ แล้วก็เป็นแป้งนะคะ อีกริบตัวดังที่แบบว่าทุกคนจะมีติดบ้านกันนะคะ นี่คือหลิวซื้อก่อนเขาปิดแบรนด์แบบประมาณ2 week ได้แบบก่อนจะรู้ว่าปิดอะไรเงี้ย นี่มันเป็นแป้งที่ดีมากแล้วก็คุมมันได้ดี นี่คือทำหล่นมันก็เลยแบบมีเหมือนรอยแตกๆนะคะ นี่คือสีเบอร์ 13 มานะคะ รีวิวอันนี้ เป็นหวีของ Tangle Teezer นะคะ นี่ซื้อมาจากอเมริกา คือสีแบบแปรดได้ใจมาก แล้วก็หวีดีมากนะคะ ชอบมาก โซนนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกอายแชโดว์อะไรอย่างนี้ palette ตานู่นนี่นั่น อันนี้ก็จะเป็น Post-it ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีแบบอายแชโดว์ของ Etude ที่เคยชอบใช้นะคะ อุ้ยหล่น นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้แล้วก็จะมีแบบ sleeping mask คือต้องควรแช่แต่ว่าเมื่อคืนดูใช้แล้วก็เลยลืมแช่นะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของ Beverly ค่ะ contour ของ Etude นะคะ แล้วก็อันนี้ palette ตาของ Romand สีฮิตมาก มีที่ช่วยปัดมาสคาร่านะคะ ให้ไม่เลอะเปลือกตาที่ดัดขนตา มี blush on นะคะ จริงๆมี blush on อีกเยอะแต่ว่าให้เพื่อนไปหมดแล้ว มี blush on ของ Sézane แล้วก็ของ 2P นะคะ มี cushion Laneige ที่ไม่ได้ใช้แล้วเพราะไม่ค่อยชอบเลย แล้วก็อันนี้เป็นอายแชโดว์ของ ODBO ครบทั้งหมดเลยนะคะ อีกสีหนึ่งอยู่กับมาม่า อันนี้เป็นโพลารอยด์ที่ไปงานอีเวนต์มานะคะ แล้วก็มีแป้งของ Bobbi Brown ค่ะ อันนี้เป็น gift set ของ Sulwhasoo นะคะ ที่ได้มาตอนซื้อโปร 12 อะไรอย่างนี้ ต่อมานี้จะเป็นโซนแบบกิ๊บติดผม แล้วก็สร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็จะเป็นแบบสร้อยรวมสร้อย มีกิ๊บนู่นนี่นั่นนะคะ เนี่ยแบบใส่จานไว้แล้วก็มีกิ๊บไมเมมันก็จะเป็นพวกกรรไกรตัดเล็บแหวนต่างหูแพนโดล่านู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีกระจกอยู่ตรงนี้ นี่นะคะคือหลิวเปิดโต๊ะไปเรียบร้อยโต๊ะหลิวก็จะมีประมาณนี้ ใครที่แบบอยากดูรีวิวอะไรละเอียดละเอียดหรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถมาถามได้นะคะหลิวจะตอบให้ถ้าสมมติว่าตอบได้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะออกไปหาเพื่อนกันค่ะ